ขอขนมจีนแกงเนื้อจานหนึ่งเธอสั่งเจ้าของร้านหันมาต้อนรับเชิญนั่งสิคะแสงดาวหันรีหันขวางเพราะไม่มีที่ว่าง ในห้องก็ได้คนขายบอกอีกเธอเดินเข้าไปนั่งที่โต๊ะเล็กข้างในก่อนเปิดกระเป๋าถือหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาซับเหงื่อครู่เดียวเจ้าของร้านก็ถือจานขนมจีนราดแกงมาให้แล้วทำท่าจะผละไป เดี๋ยวก่อนแสงดาวเรียกไหวเธอชื่อพันนีใช่ไหมจ๊ะสาวปากแดงมองยังสนเท่ใช่ถามทำไมอยากคุยด้วยสักครู่คราวนี้หล่อนมองตั้งแต่หัวถึงตีน รอเดี๋ยวนะตักข้าวให้ลูกค้าก่อนไม่รีบร้อนอะไรเมื่อไหร่ก็ได้ พันนีผ่าไปพร้อมความสงสัยยังเต็มเปี่ยมแสงดาวตักขนมจีนแกงเนื้อเข้าปากได้คำเดียวความรู้สึกบอกตัวเองว่ารสชาติเหมือนน้ำล้างครกเธอจึงวางช้อนแล้วเลื่อนจานห่างออกจากตัวมองไปข้างนอกและเห็นหญิงวัยกลางคนนุ่งซิ่นสีดำสวมเสื้อลายเรียบๆสีกรมท่าสลับขาวหิ้วก้อนน้ำแข็งมาล้างน้ำในกระป๋องข้างโต๊ะขายข้าวแกงพันนีก้มลงกระซิบกระซาบกับหญิงผู้นี้สองสามคำก่อนเดินเข้ามานั่งที่เก้าอี้ว่างข้างๆแสงดาวมีธุระอะไรคะหล่อนถามฉันชื่ออ้อเป็นเพื่อนของพลพันนีเม้มปากแน่นพลางคิดว่าผู้ที่นั่งตรงหน้าจะมาไม้ไหนกันแน่ รู้ข่าวว่าคุณถูกรังแกจึงมาเยี่ยมแสงดาวพูดอีกเรื่องราวเป็นยังไงคะ แม่ค้าสาวบีบน้ำตาก่อนบอก เขาชวนดิฉันไปดูหนังขายยาที่ข้างแฟลตดินแดงแต่ยังไม่ทันถึงก็ฉุดเข้าเงามืดแล้วทำไม่ดีไม่ร้ายเวลาประมาณเท่าไหร่คะก่อน3 ทุ่มเล็กน้อยไปกันกี่คน2 คนกับพลแล้วตอนนั้นทำไมคุณไม่ร้องให้ใครช่วยพันนีก้มหน้านิ่งอยู่ครู่จึงตอบอีฉันตกใจนี่คะแสงดาวเอื้อมมือไปบีบแขนเบาๆเรามาพูดความจริงกันดีกว่าหล่อนเงยหน้าขึ้นสบตาคู่สนทนา หมายความว่ายังไงคนที่รังแกคุณไม่ใช่พลหญิงสาวกล่าวหนักแน่นเอ๊ะเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังแน่ๆอย่าพูดอย่างนี้นะพันนีแปลนออกมาทีเดียวเดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นๆแสงดาวปลอบถ้าพลผิดจริงฉันจะไม่ยุ่งด้วยเลยจะปล่อยให้กฎหมายลงโทษตามกรรมชั่วที่ก่อขึ้นแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเขาถูกใส่ร้ายป้ายสีเพราะอะไรสักอย่างแล้วก็ฉันจะยอมเสียเงินสู้คดีเพื่อช่วยคนบริสุทธิ์ให้พ้นจากความมัวหมองและผลสุดท้ายตัวคุณนั่นแหละต้องติดคุกฐานแจ้งความเท็จ แม่ค้าข้าวแกงเงื้อแขนขวาทำท่าจะตบแสงดาวเปิดกระเป๋าถือแล้วล้วงลงไปในนั้นอย่างรวดเร็ว อย่านะเธอขู่ถ้าไม่แน่จริงฉันไม่มาคนเดียวหรอกเท่านั้นเองพันนีก็ลดมือลง แกเป็นแฟนพลเหรอความยุติธรรมเหนือสิ่งอื่นใดออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะแสงดาวส่ายหน้าช้าๆที่นี่เป็นร้านค้าและฉันยังกินไม่อิ่ม อะไรกันวะเสียงหญิงสูงอายุตะโกนถาม นางคนนี้เบ่งกับฉันจะแม่ตบล้างน้ำซะอีนี้เอ้ามันไว้ทำไม ว่าแล้วแกก็คว้ามีดหั่นเนื้อวิ่งโร่จะเข้ามาช่วยลูกสาวแสงดาวลุกขึ้นยืนพร้อมทั้งดึงปืนพกกระบอกเล็กออกจากกระเป๋าจ้องไปทางคนทั้งสองอย่าขยับนะเธอว่ามีดในมือนะเสียเปรียบฉันทุกประตู นางแม่ถอยกลูดลูกสาวยืนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า คิดให้ดีแสงดาวพูดต่อเรื่องนี้ยังไม่สายเกินกว่าจะแก้ไข กล่าวจบหล่อนก็ก้าวช้าๆอย่างระมัดระวังเดินผ่านประตูออกจากห้องโดยไม่รู้ตัวว่านอกจากลูกค้าที่มากินข้าวแกงมองด้วยความตกตะลึงแล้วยังมีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถบรรทุกเล็กฝั่งตรงข้ามกำลังจ้องเธอจนตาไม่กระพริบ แสงดาวเก็บปืนเข้ากระเป๋าแล้วซอยเท้าถี่ๆไปตามทางขรุขระจนกระทั่งถึงถนนลาดยางก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกข้างหลัง คุณอ้อครับ เธอหยุดชะงักแล้วเหลียวดู ในตุ๋ยเขาวิ่งเข้ามาพร้อมกับพูด ใจร้อนไปหน่อยไก่ตื่นหมดเมื่อกี้เห็นเหตุการณ์เหรอครับตุ๋ยอยู่ตรงไหนบนรถบรรทุกครับทำไมไม่ช่วยฉันเขากลืนน้ำลายฝืดพอผมขยับจะลงจากรถคุณอ้อก็ควักปืนออกมาซะก่อนกินกาแฟกันสักหน่อยดีไหมแสงดาวชวน ตุ๋ยดินแดงบัญชีอันธพาลของตำรวจแต่ความจริงชื่อยุทธนานามสกุลมหาชัยเลียริมฝีปากแผลบ อย่าเข้าร้านนั้นนะครับเขาชี้ไปที่ร้านกาแฟปากซอยทำไมเป็นหนี้มันอยู่หลายอัดเท่าไหร่30 กว่าบาทแล้วเรื่องเล็กน่า ว่าแล้วแสงดาวก็ดึงพ่อยอดชายนายตุ๋ยเข้าร้านนั้นจนได้เจ๊กพุงผุยหน้าเหมือนหมูไหหลำลุกจากเก้าอี้หลังโต๊ะเก็บเงินตรงรี่มาเล่นงานทันที อาตุ๋ยเจ้าของร้านเอะอะ ลื้อหลกหน้าไปไหนกูอยู่ทุกวันทำไมไม่เอาเงินมาใช้คนถูกทวงตอบหน้าดันดานก็ยังไม่มีนี่วะอาแปะตอนงั้นลือเจ๊อีกแม่ไล่เบาๆหน่อยแสงดาวปรามอีติกว่าหลายเรื่องแล้วฉันใช้ให้เองนะ แปะแก่ทำมือปลกปลกเหมือนไหว้เจ้าเมื่อเห็นเธอควักใบละร้อยออกจากกระเป๋าวางลงบนโต๊ะก่อนพูดเอากาแฟเย็นมา2ถ้วยไล่ไล่ไล่เร็วนี่เลยไปเยี่ยมพลแล้วหรือยังแสงดาวหันมาถามตุ๋ยขณะรอเครื่องดื่มเขาส่ายหน้าไม่กล้าขึ้นโรงพักเพราะอะไรก็เจ้าวิชิตจ้องเล่นงานผมอยู่เราทำอะไรผิดไว้อีกเปล่าเอ้าแล้วไปกลัวเขาทำไมตุ๋ยกลืนน้ำลายเอื้อกเบ้อเร่อก่อนตอบพวกผม 3-4 คนที่อยู่บ้านเดียวกันมีชื่อในบัญชีอันธพาลทั้งนั้นงั้นพลก็ด้วยนะสิครับก่อนถูกจับครั้งนี้เหรอเขาพยักหน้า ใช่ตั้งนานมาแล้วด้วย เป็นความรู้ใหม่ที่เพิ่งได้รับแสงดาวคิดมีหน้าล่ะตำรวจถึงเชื่อสนิทว่าพลกระทำผิดตามข้อกล่าวหาแล้วรีบจับตัวก่อนมีการสอบสวนทวนพยานให้แน่ชัด ใครบอกตุ๋ยว่าพลมีชื่อในบัญชีอันธพาลเธอถาม ก็มันบอกผมเองเขารู้มาจากไหนไอ้ยอดลูกชายจ่าสันทัดหัวหน้าสายตรวจโรงพักห้วยขวางเรียนอยู่วิทยาลัยการบัญชีห้องเดียวกับไอ้พลนั่นแหละ แสงดาวพูดด้วยความน้อยใจแต่เขาไม่เคยพูดให้ฉันฟังเลยมันคงอายคุณอ้อละมั้งครับตุ๋ยรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่พลถูกกล่าวหา เขาก้มลงดูดกาแฟเย็นจนเกลี้ยงแก้วแล้วจึงตอบถ้ามันทำจริงอีปานก็ไม่น่าโวยวายเธอขมวดคิ้วใครกันก็นางพันนีนะสิแต่ก่อนมันชื่อปานแสงดาวพยักหน้าช้าๆแล้วทำไมตุ๋ยถึงคิดอย่างนั้นรู้แล้วเหยียบทิ้งซะนะครับเออนะฉันไม่พูดหรอกเพราะอีปานชอบไอ้พลมันกระดิกกระดิกให้ท่าไอ้พลตลอดเวลาเธอหูผึ่งแล้วท่าทีพลเป็นยังไงตุ๋ยสั่นหัวดิกไอ้นี่ไม่เอาไหนขนาดอีปานแต่งตัวโป๊แทบจะแก้ผ้ามายั่วถึงในบ้านยังเสือกทำเป็นทองไม่รู้ร้อนนั่งท่องหนังสือเฉยอยู่ได้ หญิงสาวถอนใจโล่งอกพร้อมทั้งคิดว่าเพราะพันนีหลงรักพลนี่เองจึงใช้วิธีตกบันไดพลอยโจรคือไหนๆเสียตัวกับชายอื่นโดยไม่สมัครใจแล้วก็โยนบาปมาที่พลเพื่อจะขอยืมมือกฎหมายบีบบังคับให้พลจดทะเบียนสมรสอยู่กินด้วยกันเพราะฉะนั้นหล่อนจึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูเปิดโฉมหน้าผู้ชายหินชาติคนนั้นออกมาให้เห็น ใครจีบปานมั่งเธอถามคู่สนทนาต่อกระทั่งแท็กซี่สำล้อเครื่องมั่วกันไปหมดเพื่อนๆตุ๋ยที่อยู่บ้านเดียวกันล่ะเขาสั่นหัวไม่มีหรอกครับไอ้เปียกหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ตัวเป็นเกลียวจนหาเวลายุ่งเรื่องผู้หญิงไม่ได้เขาทำอะไรกินมันได้เงินเดือนน้อยเลยลาออกจากปั๊มน้ำมันซัมมิตเปลี่ยนอาชีพเป็นคนปล่อยคิวรถสองแถวปากซอยตอนนี้ค่อยล่ำซ้ำขึ้นหน่อยแสงดาวตีหน้าชอบกล แล้วอีกคนไอ้หล่อทำงานบริษัทอาซีกว่าจะกลับถึงบ้านก็ดึกไม่ทันเห็นหน้าอีปานหรอกครับมันนอนฝันหวานหลับไปตั้งนานแล้วตุ๋ยเชื่อว่าพลรังแกปานจริงไหมเป็นไปไม่ได้หรอกครับงั้นใคร เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นก่อนตอบ ถ้าผมรู้ไอ้พลก็ไม่ติดตารางนะสิเรื่องนี้ถ้าสู้คดีก็หลุดแสงดาวบอกแต่ฉันไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะเสียเวลาเรียนเป็นเดือนๆจริงครับปีนี้มันจะสำเร็จบัญชีอยู่แล้วแม่ส่งเงินมาให้เขาทุกเดือนหรือเปล่าเพิ่งได้รับธนนัตไม่กี่วันนี้เองครับตุ๋ยยังขับรถบรรทุกอยู่เหรอเขาพยักหน้าครับก็อาชีพดั้งเดิมแต่ครั้งพ่อเลิกไม่ได้พอกินไหมถูไถไปวันๆครับทำไมตำรวจถึงหาว่าเป็นอันธพาลทั้งที่ทุกคนมีงานทำดวงพวกผมใกล้คุกอย่างนี้เอง การสนทนาต้องชะงักลงเมื่อเด็กรุ่นๆคนหนึ่งวิ่งทะเลอทะล่าเข้ามาในร้านกาแฟด้วยท่าทางกระหืดกระหอบ เย้ตุ๋ยมันร้องเรียกอะไรย้อยเขาหันไปทางนั้นพี่เปียกถูกแทงตุ๋ยพรวดพลาดลุกขึ้นเหมือนมีเข็มร้อยเล่มแทงตูด จริงเหรอวะกำลังนอนพงาบพงาบอยู่คิวรถใครแทงไอ้แหลมสัตว์นรกตุ๋ยคำรามแสงดาวบอกตัวเองว่าแลเห็นเงาผีตายโหงเต้นเร่าๆอยู่ในดวงตาทั้งสองข้างของตุ๋ย เรื่องอะไรกันเขาถามต่อมันหาว่าพี่เปียกปล่อยรถเฮหวานออกวิ่งก่อนถึงคิวตุ๋ยกำหมัดแน่น เท่านี้มันต้องฆ่ากันด้วยเหรอวะคุณอ้อครับประโยคหลังเขาหันมาพูดกับแสงดาวกลับบ้านเถอะครับผมมีธุระ เธอร้องเรียกเจ้าของร้านมาคิดเงินก่อนเตือนตุ๋ยระวังตัวหน่อยจะทำอะไรคิดให้รอบคอบอย่าเลือดร้อนเป็นอันขาดไอ้พลติดตารางไอ้เปียกถูกแทงผมใจเย็นไม่ไหวแล้วก้าวจบตุ๋ยก็วิ่งออกจากร้านพร้อมไอ้ย้อย พวกนี้ไล่ๆทั้งนั้นอาแปะเสือกปากเข้ามายุ่งขณะยื่นเงินทอนให้แสงดาว เรื่องของลูกผู้ชายอย่าไปว่าเขาเลยมันกักกังแทบทุกวังจ้องชาวบ้างละอาเธอลุกขึ้นยืนเธอลืออยู่ที่นี่ไม่ได้ก็ย้ายกลับเมืองจีนสิ โดนเล่นเข้ามานี่อาแปะก็เงียบเป็นเป่าสากแสงดาวสะบัดหน้าเดินออกไปขึ้นแท็กซี่ขณะรถแล่นผ่านปากซอยสู่ถนนดินแดงเธอเห็นคนกลุ่มใหญ่ล้อมวงอยู่ใกล้ๆรถสองแถวที่จอดเรียงเป็นตับตุ๋ยและย้อยกำลังแหวกคนเข้าไปดูเหตุการณ์แสงดาวหลับตาปีเมื่อนึกถึงร่างที่นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นถนน ขับเร็วๆหน่อยเธอสั่งโชเฟอร์ฉันไม่อยากดู เขาหัวเราะก่อนบอก เป็นเรื่องธรรมดาของที่นี่ครับ คนสมัยนี้ดุร้ายมาก สำคัญที่สิ่งแวดล้อมครับคุณผู้หญิง ก้าวแรกที่ตุ๋ยดินแดงเหยียบย่างขึ้นไปบนสถานีตำรวจห้วยขวางในตอนเย็นวันนั้นก็ได้ยินเสียงจ่าวิชิตซึ่งเพิ่งกลับจากการตรวจความเรียบร้อยในท้องที่ถาม เฮ้ยวันนี้บุกถึงโรงพักเจอแล้ววะไอ้ตุ๋ยเปล่าครับผมมาเยี่ยมไอ้พลหมดเวลาแล้วนี่ว่าเขากลืนน้ำลายฝืดขอความกรุณาสักครั้งเถอะครับไม่ได้ผิดระเบียบนายตุ๋ย เสียงเรียกดังขึ้นทางด้านซ้ายมือเจ้าของชื่อหันไปทางนั้นก็เห็นพันตำรวจตรีเดชาสารวัตรสอบสวนกำลังยืนจังก้าอยู่หน้าห้อง มานี่สิ ตุ๋ยหายใจไม่ทั่วท้องขณะยกมือไหว้ อยากคุยกับลือสักหน่อยสารวัตรเดชาผลักบานประตูให้เขาเข้าไปในห้องแล้วพูดนั่งสิ ตุ๋ยย่อนก้นลงบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานสารวัตรแล้วฟังคำถามของนายตำรวจ ใครแทงนายเปียก ไอ้แหลมครับหรือเห็นเหตุการณ์ไหมไม่เห็นครับตอนนั้นลืออยู่ที่ไหนกำลังนั่งคุยกับเพื่อนในร้านกาแฟครับใครคุณอ้อครับสารวัตรเดชาจุดบุหรี่สูบพ่นควันขโมงก่อนพูด แต่มีคนรายงานว่าเห็นลือประคองคนเจ็บจริงครับเมื่อผมรู้เรื่องก็รีบวิ่งไปดูเลย เปียกบอกอะไรกับลือก่อนมันสิ้นใจระบุว่าไอ้แหลมเป็นคนแทงครับเท่านั้นเลยครับแล้วต่อจากนั้นลือหายไปไหนตุยอึกอักอยู่ครู่ก็ไปตามหาตัวไอ้แหลมครับพบไหมไม่ครับถ้าพบหรือจะทำยังไง เมื่อเห็นตุยนิ่งนายตำรวจจึงกล่าวโอ้ไม่อยากให้มีการแก้แค้นเกิดขึ้นควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจจัดการตามกฎหมายเข้าใจไหมครับเรื่องศพจัดการยังไงตั้งสวด7 วันที่วัดตะพานเอาละไปได้ ตุยยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ผมขออนุญาตเยี่ยมไอ้พลสัก5 นาทีครับ สารวัตรเดชากดกริ่งไฟฟ้าที่ข้างฝาเรียกสิบเวรเข้ามาสั่งให้เป็นไปตามคำร้องขอสองคนจึงได้พบกัน ไอ้เปียกถูกแทงตายตุยรายงานเพื่อนที่ยืนหน้าเศร้ากอดลูกกรงในห้องขัง รู้แล้วใครบอกมึงไอ้ยอดจะให้กูทำยังไงช่วยตำรวจสืบหาตัวไอ้แหลม ตุ๋ยถ่มน้ำลายเป็นฝอยกฎหมายไม่เกี่ยวอย่าจองเวรดีกว่าถึงกูไม่ทำไอ้หล่อก็เอาแน่เพราะมันนอนมุ้งเดียวกันบอกมันด้วยว่ากูพูดยังไง ตุ๋ยพยักหน้าส่งเดชเพื่อเอาใจเพื่อนก่อนบอก เมื่อเช้ากูพบคุณอ้อพลหูผึ่งที่ไหนวะร้านข้าวแกงอีปานไปที่นั่นทำไมกูเห็นคุณอ้อชักปืนขู่ทั้งแม่ทั้งลูกคงจะต่อว่าต่อขานเรื่องมึงละมั้งพลสะดุ้งโหยงชิบหายละสิอีสองคนนั่นหัวหดเข้ากระดองไม่กล้าประกบด้วยอ้อไม่น่าทำอย่างนั้นเลยเขาบ่นถามจริงเถอะวะมึงล่ออีปานเข้าไปหรือเปล่าไอ้ตุ๋ยพลพูดเสียงเครียดถ้าสงสัยอย่างนี้ครั้งเป็นโดนกระทืบแน่ตำรวจสอบมึงหรือยังตุ๋ยรีบเปลี่ยนเรื่องเสร็จเรียบร้อยแต่เช้าแล้วให้ประกันตัวไหมวะเขาสั่นหัวไม่ส่งกูเข้าลาดยาวก็ดีถมไปแล้วตุ๋ยถอนใจเฮือกใหญ่ทำไมพวกเราถึงซวยกันนักวะอีพักนี้